สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใครว่าไม่สวยต้องดูภาพเซตนี้ของวิกกี้ว่าที่ภรรยาเวียร์ขอบอกต้องตกหลุมรัก ต้องถือว่านาทีนี้เธอคือว่าที่เจ้าสาวที่ฮอตที่สุดในประเทศไปแล้วสำหรับสาวหมวยเจ้าของหัวใจของพระเอกอันดับต้นๆอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกว่าหลังจากหนุ่มเวียร์ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมสละโสดในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ทั้งเรื่องราวและภาพของสาววิกกี้ก็กลายเป็นกระแสที่ใครๆก็พูดถึงซึ่งแม้ส่วนมากจะมีคำชมถึงความสวยหวานน่ารักแถมยังเก่งสารพัดแต่ก็มีบางส่วนเช่นกันที่เมาท์มอยว่าดูธรรมดาไม่สวยแต่งานนี้ถ้าได้เห็นภาพเซตใหม่ของวิกกี้ที่ผู้ใช้ TikTok bme สองหนึ่งหนึ่งสอง นำออกมาเผยแพร่รับรองว่าอาจจะต้องถอนคำพูดและตกหลุมรักเธอคนนี้กันแน่นอนเพราะว่าภาพเซตนี้นั้นเธอสวยหวานและมีเสน่ห์มากๆไม่เชื่อต้องไปพิสูจน์กันด้วยตาคุณเองเลยครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ